ท่านผู้ชมครับถ้ามีใครสักคนมาท้าพนันกับท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเพนกวินได้รับการประกันตัวมาเพนกวินจะไม่จาบจ้วงอีกท่านผู้ชมจะกล้ารับพนันไหมครับหรือถ้ามีใครมาท้าว่าถ้าเป็นเพนกวินได้รับการประกันตัวมาจะไม่หนีท่านผู้ชมจะกล้ารับไหมครับลองพิจารณาดูให้ดีนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าโอกาสที่เพนกวินแกนนำต่างๆจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันนั้นมีมากน้อยแค่ไหนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทีชาติคุณครับ Talk to Way วันที่ 6 พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นวันที่มีประเด็นให้ลุ้นในทางการเมืองกันอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าจะเป็นวันที่ศาลนั้นนัดอ่านคำสั่งว่าจะให้ประกันหรือจะไม่ให้ประกันตัวในเพนกวินรุ้งและก็แกนนำอีกหลายคนซึ่งติดคุกติดตารางอยู่หรือไม่นะครับอย่างที่ผมได้เรียนกับท่านผู้ชมแล้วครับว่าในคลิปที่แล้วนะครับว่าจะเอาเรื่องนี้มาพูดก็ตามสัญญาครับซึ่งท่านผู้ชมก็ จะแบ่งนะครับแยกพิจารณาเรื่องนี้ออกมาได้คำตอบมันก็คือง่ายๆครับท่านผู้ชมให้ประกันหรือไม่ให้ประกันก็มีอยู่2ทางนี้เท่านั้นนะครับนะฮะอาจจะมีทางอื่นๆเช่นเลื่อนนัดคำสั่งเรื่องอะไรก็ค่อยมาว่ากันแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีคำตอบออกมาครับว่าให้ประกันหรือไม่ให้ประกันซึ่งวันนี้เราจะมาดูความเป็นไปได้ของทั้งสองกรณีว่าจริงๆแล้วมันมี เหตุที่จะทำให้กรณีไหนน่าจะเป็นไปได้ มากกว่ากัน แต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเล่นพนันนะครับนะแต่วันนี้ก็ จะลองดูสักหน่อยที่จะ อยากชวนเชิญนะครับนะฮะ ไม่ได้ชวนเชิญท่านผู้ชมให้มา เล่นพนัน ให้มันเสียเงินเสียทองอะไรนะฮะแต่จะชวนเชิญให้ท่านผู้ชมลองพยากรณ์ดูครับนะลองทำนายดูว่าเอ๊ะ นะฮะ ถ้าเพนกวินได้รับการประกันออกมาเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะออกมาจับจ้วงสถาบัน อีกหรือไม่ไม่ว่าเพนกวินหรือรุ้งนะครับนะนั่นประเด็นที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองก็คือว่าเอ๊ะถ้าพวกนี้ได้ออกมาได้ประกันออกมาพวกนี้มีโอกาสที่จะตอนนี้เขาต้องใช้ศัพท์คำว่าย้ายประเทศนะฮะ แต่จริงๆก็คือก่อนหน้านี้นี่มีเพื่อนของเพนกวินคนหนึ่งย้ายประเทศไปแล้ว นั่นคือนายฟอร์ดทัตเทพเพนกวินจะย้ายประเทศตามนายฟอร์ดไปด้วยหรือไม่อันนี้แหมลองคิดเป็น โจทย์ ไปก่อนครับนะฮะก่อนที่เราจะมา ดูกันว่าตกลงความเป็นไปได้ที่ศาลจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนั้นมันเป็นไปได้อย่างไรบ้างก็มาดูครับนะฮะความเป็นไปได้ที่ศาลจะไม่ให้ประกัน ก็คือส่วนใหญ่ศาลก็จะบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลเป็นอื่นก็เหมือนที่ผ่านมาครับหลายๆครั้งที่ศาลไม่ให้ประกันเพราะว่าศาลจะพูดเหตุผลแบบนี้ ซึ่งเหตุผลแบบนี้นะครับมาจากกรณี ซึ่ง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นั้น จำเลยไม่เสนอ เงื่อนไขของการประกันตัวให้กับศาล หรือต้องบอกว่าจริงๆแล้วใช้คำที่ถูกต้องมากกว่าก็คือว่าจำเลยไม่รับเงื่อนไขของศาลแปลว่าอะไรครับท่านผู้ชมแปลอย่างนี้นะครับว่ากรณีเทียบได้กับกรณี ของนายสมยศและนายไผ่ ศาลนั้นเนี่ย จะไม่ บอกนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าจะได้รับการประกันตัวนั้นเนี่ยจะต้องทำ1 2 3 4 5ต่อไปนี้ไม่ใช่ศาลจะไม่บอกแต่ศาลจะให้จำเลยเป็นฝ่ายเสนอเงื่อนไขขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งนายสมยศและนายไผ่ก็ ไม่ได้ทำ เรื่องนี้คือทำเหมือนกับที่เพนกวินรุ้งหรือไอ้พวกที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยทำก็คือไม่เสนอเงื่อนไข นะฮะแต่กรณีนายสมยศและนายไผ่ตอนหลังมากลับใจมาเปลี่ยนใจจริงๆมันเริ่มจากนายหมอลำแบงก์ก่อนหมอลำแบงก์ก็มากลับว่าเอาถ้าได้รับการประกัน เสนอเป็นเงื่อนไขไปว่าถ้าได้รับการประกันจะไม่เคลื่อนไหวจาบจ้วงสถาบันอีกหมอลำแบงค์ได้ปล่อยตัวออกมาก่อนเห็นไหมครับต่อมาทั้งนายสมยศและนายไผ่ก็ เสนอเงื่อนไขแบบเดียวกันศาลก็รับเมื่อรับก็ได้รับการประกันตัวออกมาทีนี้ครับก็ชัดเจนนะครับว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทั้งรุ้งทั้งเพนกวินนะครับรวมถึงไอ้คนซึ่งเผาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเผาพระบรมรูปนั่นคือนายเอมมี่ก็ได้เสนอเงื่อนไขเช่นเดียวกันกับที่สมยศและนาย ไผ่ เสนอ นั่นคือการบอกว่าถ้าได้รับการประกันตัวแล้วจะไม่ออกมาเคลื่อนไหวและก็ไม่ออกมาจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อีก นะฮะ ตรงนี้ก็คือแน่นอนว่าสถานการณ์ณขณะนี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่เสนอก็ทุกอย่างมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับก็คือไม่มีเหตุผลให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเป็นอื่นนี่ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ก็ไปดูเหตุผลแวดล้อมอื่นๆครับว่าที่ศาลอาจจะไม่ให้ประกันที่ผมบอกว่าเป็นเหตุผลแวดล้อมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวรูปคดีที่เกิดขึ้นโดยตรงเช่นเรื่องของพฤติกรรมการป่วนศาลการใช้ความรุนแรงหรือกระทั่งวันที่6พฤษภาคมนี้เองก็มีการนัดหมายกันที่จะใช้มวลชนใช้ม็อบไปกดดันศาลให้ปล่อยตัวนายเพนกวิน 2ก็คือการข่มขู่คุกคามพฤติกรรมการใช้วิธีการคุกคามผู้พิพากษาหรือครอบครัวของผู้พิพากษาของม็อบสามกีบทั้งสองอันนี้นำไปสู่แถลงการของศาล เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแถลงการณ์ซึ่งผมได้สรุปสาระสำคัญให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปไปฟังอีกทีก็ได้ นั่นก็คือ1นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีการข่มขู่คุกคามศาล 2 มีการใช้วัตถุระเบิดปาเข้าไปในศาล 3 มีการคุกคามครอบครัวหรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการพิพากษาคดี 4 การกระทำนั้นไม่ใช่การกระทำซึ่งอยู่ภายใต้กติกาของประชาธิปไตย 5 การกระทำดังกล่าวไม่ใช่การใช้เสรีภาพ ตามตัวบทกฎหมาย 6 ต้องการกระทำเพื่อให้ศาลมีคำสั่งหรือมีการพิจารณาคดี ในลักษณะที่ต้องการให้เป็นไปตามที่ผู้ข่มขู่ผู้ใช้ความรุนแรงต้องการโดยไม่คำนึงถึงตัวบทกฎหมาย นี่เหล่านี้เป็นต้นแถลงการที่ออกมาแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าแถลงการที่ออกมานั้นเนี่ยศาลหรือพฤติกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลพุ่งเป้าไปที่กลุ่มพวกคนที่มาป่วนที่หน้าศาลในวันที่ 2 พฤษภาคมเป็นหลักไม่ใช่ตัวพวกแกนนำซึ่งติดคุกติดตารางอยู่ นะฮะก็ดูน่าสนใจว่าพฤติกรรมป่วนนะครับหรือว่าแถลงการซึ่งดูดุดัน แล้วก็เอาจริงมากของศาลเนี่ย จะส่งผลไปถึง การ พิจารณาให้ประกันหรือไม่ให้ประกันตัวผู้เหล่าแกนนำพวกแกนนำหรือไม่นี่นะฮะอ่ะอีกส่วนหนึ่งที่ต้องนำมาพิจารณาก็คือ feedback ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าศาลให้ประกันแน่นอนครับ เสียงที่แสดงความไม่พอใจหรือเสียงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาจจะไม่ได้มีการละเมิดศาลอย่างรุนแรงเหมือนกับไอ้พวกสามกีบทำแต่ก็จะมีส่งเสียงออกมาแล้วก็ ผมคิดว่าหลายท่านที่ เคยส่งเสียงออกมานั้นเนี่ยบางท่านซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เริ่มแสดงความรู้สึกของตัวเองที่ตรงไปตรงมา กับศาลมากขึ้นเช่นกรณีที่ท่านใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งออกมาตั้งคำถามกับแถลงการของศาลซึ่งแถลงการที่ว่านั้นก็ที่ผมพูดไปตะกี้นะครับโอ้โหดุดันแล้วนะครับแต่ท่านใหม่ยังถามว่าจะมีการทำอะไรอย่างอื่นอีกหรือไม่หรือถ้าท่านยังจำได้ก็คือกรณีก่อนหน้านี้นะครับมีกรณีที่คุณหมอเหรียญทองเนี่ยบุกไปถึงสำนักงานตุลาการถามหาบุคลากร ในฝ่ายตุลาการว่าคนไหนที่ไอ้ม็อบออกไปเอาไปบอกว่าแหมเอาข่าว exclusive ข่าวลึกข่าวลับมาบอกม็อบว่าจะโดนอย่างนั้นอย่างนี้คนไหนที่เป็นตุลาการที่เข้าข้างม็อบนี่เห็นไหมครับนะผู้หลักผู้ใหญ่คนซึ่งมีชื่อเสียงเรียงนามในสังคมที่ไม่พอใจกับการเคลื่อนไหวของพวกสามกีบนั้นเริ่มเคลื่อนไหวแบบตรงไปตรงมา มากขึ้นนี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับนะมันก็จะเป็นเหตุผลแวดล้อมเหตุผลตรงๆก็คือเหตุผลที่ว่าด้วยเรื่องของข้อบังคับและตัวบทกฎหมายระเบียบทางกฎหมายที่จะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันไอ้พวกนี้เป็นเหตุผลแวดล้อมนะครับ อ้าวทีนี้สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อครับนะฮะอ้าวสมมติว่า6 พฤษภาไม่ให้ประกันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับท่านผู้ชมก็คงจะจินตนาการได้นะครับทั้งนักวิชาการนะครับทั้งม็อบสามกีบก็คงจะไม่พอใจเคลื่อนไหวจะเคลื่อนไหวจะรุนแรงจะโจมตีศาลจะใช้อะไรอย่างไรขนาดไหน นั่นเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันไปครับนะแต่ผมเชื่อว่าดูไม่จืดแน่นอนอีกส่วนหนึ่งก็คือแรงกดดันที่จะเกิดขึ้นจากต่างชาติ เพราะจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้เมื่อมีทนายเข้าไปถามนายเพนกวินเนี่ยมีการพูดเชิง ทำนองว่า เรื่องนี้ได้รับรู้ไปถึงต่างชาติหรือยังเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับนี่ก็คือความเป็นไปได้นะฮะแน่นอนว่าฝั่งซึ่งต้องการให้พวกแกนนำพวกม็อบพวกนี้เนี่ยติดคุกนะครับใช้กรรมอยู่ในคุกตามที่ตัวเองได้ทำความผิดนั้นก็จะเฮแต่3นิ้ว3กีบก็จะยิ่งกลายเป็นประเด็นให้หรือว่าเป็นเงื่อนไขให้มีการขยับเคลื่อนไหวมากขึ้นรวมไปถึงพวกพรรคการเมืองต่างๆนะครับที่ออกมานะครับปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเนี่ย ตอนนี้นั่นคือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าศาลไม่มีคำสั่งให้ประกันอ่ะทีนี้มาดูอีกฝากหนึ่งครับนะฮะฝากซึ่งถ้า มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่ศาลจะให้ประกันนะอย่างที่ผมบอกนะครับนะฮะก็คือ1จำเลยหรือผู้ต้องหาหรือว่าแกนนำนั้นรับเงื่อนไขของศาลนี่ซึ่ง ดูแล้วก็เป็นไปตามนี้คือมีเรื่องนี้ มีประเด็นนี้เกิดขึ้นแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับก็คือ ล่าสุดนั้นเพนกวินรุ้งเอมมี่ยอมรับเงื่อนไขของศาลว่าออกมาแล้วจะไม่จาบจ้วงเคลื่อนไหวพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกนะฮะสองอันนี้สำคัญครับเพราะไปดูเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับ มีนักวิชาการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจผมอ่านโดยภาพรวมอ่านสรุปแล้วเนี่ยเขาก็พูดทำนองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมาตราที่ 29 เนี่ยก็ต้องถือว่าเอื้อนะครับให้กับผู้ที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่เป็นจำเลยเนี่ยค่อนข้างมากนะ เงื่อนไข 3-4 อย่างเท่านั้น ที่ศาลจะใช้เป็นเงื่อนไขสำคัญในการพิจารณาที่จะ ถอนประกันหรือไม่ให้ประกันนั่นคือ1เช่นประกันออกมาแล้วเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องพยานต่างๆหรือประกันออกมาแล้วไปข่มขู่พยานต่างๆทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับรูปคดีและไอ้ที่อันนี้สำคัญครับท่านผู้ชมไม่มีความคิดที่จะหลบหนี นะซึ่งตรงนี้ถ้าศาลพิจารณานะครับถ้าจำได้นะครับกรณีของนายสมยศหรือนายไผ่นะฮะเหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญมากนะครับที่ศาลนั้นเนี่ยพิจารณาแล้วให้ประกันเพราะว่า มีคนนะครับไปเหมือนกับรับปากหรือไปให้คำสัญญาต่อหน้าศาลว่าทั้งสองคนนั้นไม่มีพฤติกรรมหลบหนี ศาลจึงให้ประกันตัวออกมานอกนั้นนะครับถ้าศาลพิจารณาแล้วว่าดูแล้วจะมีพฤติกรรมหลบหนีก็ค่อนข้างจะ ลำบากนะฮะประเด็น นะครับก็คือว่าถ้าจะให้ประกัน 1ยอมรับเงื่อนไขของศาล2ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอีกจะมายุ่งเรื่องวุ่นวายเรื่องไอ้อะไรเรื่องรูปคดีอะไรคงไม่มีประเด็นเท่าไหร่นะครับก็มี2เรื่องนี้เท่านั้นนะฮะถ้าถามว่าแล้วถ้าให้ประกันล่ะนะครับนะฮะประเด็นก็คือว่าคำถามที่จะเกิดขึ้นทันทีก็คือเมื่อให้ประกันออกมาแล้ว แน่ใจได้อย่างไรว่านายเพนกวินน้องรุ้งนายเอมมี่จะทำตามที่รับปากไว้กับศาลนี่เพราะก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก่อนหน้าที่เพนกวินจะถูกจับนะครับเพนกวินเคยมีกรณีเรื่องละเมิดศาลมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะและตอนนั้นเพนกวินก็รับปากแล้วว่าจะไม่ทำความผิดแบบนี้ซ้ำอีกแต่สุดท้ายเพนกวินก็ไม่ ทำ จนสุดท้ายก็มามีคดีแล้วก็ถูกจับเข้ามาติดคุกติดตารางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า แกนนำเหล่านี้จะ ไม่แสดงพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกนี่คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าเมื่อให้ประกันออกมาแล้วแกนนำเหล่านี้แน่ใจได้อย่างไรว่าจะไม่ออกมาเคลื่อนไหว กับ ม็อบต่ออีกซึ่งกรณีนี้ก็คือมีกรณีของนายสมยศนะครับที่ เมื่อได้ประกันปุ๊บนะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook นะฮะ ซึ่งอาจจะอ้างได้ว่าการโพสต์ Facebook นั้นเนี่ยก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลมีเดียไม่ใช่การเคลื่อนไหวนะครับแต่จริงๆแล้วต้องยอมรับครับว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะเรียกว่าเป็นม็อบคู่ขนานระหว่างโลกโซเชียลมีเดียกับม็อบที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนั้นเนี่ยตอนนี้มันทำกันไปจนกลายเป็นเนื้อเดียวไปแล้วนะฮะเหมือนกรณีของเพจไอ้พวก Free Youth หรือเยาวชนปลดแอกหรือรีเดมเห็นไหมครับใช้วิธีการนัดหมายกันผ่านเพจแล้วก็เอามวลชนเอาพวกแก๊งอันธพาลเอาพวกตัวป่วนเมืองออกมาเคลื่อนไหวรับลูกส่งลูกกันทำกันเป็นกระบวนการนะฮะอย่างนี้ถือว่านายสมยศนั้นเข้า ข่ายออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองต่ออีกหรือไม่และก็ผิดสัญญาผิดเงื่อนไขที่ได้ให้ไว้กับศาลหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่นั่งพิจารณานี่คือกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนายสมยศนี่สดๆร้อนๆมากนะครับนะฮะอาทิตย์ก่อนนะหน้านี้ศาลเพิ่งให้ประกันออกมาได้ไม่ถึงวันสองวันครับเอาอีกแล้วทำเหมือนเดิมนะฮะนี่แล้วคิดว่าอย่างเพนกวินอย่างรุ้งนะฮะซึ่งผ่านมานั้น hardcore กว่าสมยศเยอะจะไม่มี พฤติกรรมแบบนี้อีกหรือครับนี่นะอันนี้แหละครับที่ต้องตั้งคำถามกันไว้ให้ดีสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยมันอยู่ในแผนการมันอยู่ใน master plan ซึ่งมีการวางเอาไว้แล้วนะฮะการเคลื่อนไหวต่อหลังจากที่แกนนำถูกประกันตัวมาถามว่าจะหยุดหรือเคลื่อนไหวต่อโอ้โหนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตอบแล้วครับนะฮะมันรู้อยู่แก่ใจครับว่าต้องเดินต่ออยู่แล้วแต่จะเดินต่อเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่มันต้องเดินต่อเยอะฉะนั้นเนี่ยคำตอบนี้ตอบได้เลยครับว่าเคลื่อนไหวต่อแน่นอนแต่จะเคลื่อนไหวโดยแกนนำที่ถูกได้รับการประกันตัวมาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะประเด็นต่อมาประเด็นที่3ครับนะฮะศาลเมื่อให้ประกันตัวมาแล้วพวกนี้จะหนีหรือไม่เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเงื่อนไขก็คือนะฮะยอมรับเงื่อนไขของศาลนะครับแล้วก็ไม่หนีประเด็นก็คือพวกนี้จะหนีหรือไม่มีความเป็นไปได้ที่พวกนี้จะหนีหรือไม่นะครับเราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากรณีก่อนหน้านี้มีกรณีของนายฟอร์ดนะครับเนี่ยซึ่ง หนี ออกไปแล้วและมีกรณีของอีกคนหนึ่ง คนนี้อาจจะไม่ใช่แกนนำนะครับแต่เขาเรียกว่าเป็นไอดอลก็มีคดีอยู่เหมือนกันเป็นคดี112นะครับล่าสุดก็ออกมาโพสต์นะครับว่าได้รับการย้ายประเทศไปอยู่ที่ประเทศแคนาดาเรียบร้อยแล้วก็คือ คนที่ชื่อว่า เปปเปอร์ นะฮะตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะฮะอีกคนหนึ่งซึ่งก็เผ่นไปแล้วเหมือนกันนะครับนะฮะก็คือนายจานิวนะฮะเห็นว่าโพสต์ล่าสุดก็คือไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาเรียบร้อยแล้วกรณีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยถามว่าความเป็นไปได้ที่พวกนี้จะหนีไป มีหรือไม่ผมก็ไม่รู้ครับแต่เมื่อพูดเรื่องนี้ปุ๊บผมก็ต้องนึกถึงกรณีที่อาจารย์อานนท์เคยเอามาเล่าให้ฟังนะฮะอาจารย์อานนท์เคยเอามาเล่าว่าเคยเห็นวีซ่าของแกนนำบางคนเนี่ยมีใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเอามาให้ดูใครที่ไม่รู้คนนั้นเนี่ยนะฮะก็คือคนที่อาจจะสามารถเข้าไปเห็นเรื่องราวภายใน สถานทูตสหรัฐอเมริกาได้ก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ ไม่รู้ว่ามีวีซ่าใครบ้างนะครับแต่แหมมันก็เสียวแล้วครับนะฮะว่าพวกนี้เนี่ยความเป็นไปได้ที่จะหนีมีไหมนะฮะอ้าวนะฮะซึ่ง ชัดเจนครับนะฮะ กลับมาสู่ประเด็นที่ผมจะสรุปนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็คือที่ผมถามท่านผู้ชมว่าอ้าวท่านผู้ชมลองพนันกับตัวเองเล่นๆไหมว่าอ้าวนะฮะว่าเพนกวินออกมาแล้วเนี่ยจะหยุดจับจ้วงหรือไม่หยุดจับจ้วงเพนกวินกับรุ้งออกมาแล้วเนี่ยนะจะหยุดเคลื่อนไหวหรือไม่หยุดเคลื่อนไหวนะฮะถ้าเคลื่อนไหวจะเคลื่อนไหวยังไงเอาแถว2มาหรือเอาเบนจามาหรือนะฮะหรือว่าจะเอาพวกแก๊ง ไอ้วีโวนะครับแถว2ซึ่งกำลังถูกกวาดล้างณขณะนี้นะครับนะอย่าระเนระนาดระนาวกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็โดนปันไปเกือบหมดแล้วนะฮะหรือพวกนี้สุดท้ายแล้วก็จะต้องออกเมื่อเคลื่อนไหวซะเองซึ่งถ้าออกมาเคลื่อนไหวซะเองก็แน่นอนว่าทำผิดเงื่อนไขของศาลเป็นการทำผิดซ้ำนะฮะแล้วก็จะบีบสถานการณ์บีบตัวเองให้เข้าไปสู่นะครับนะฮะการ ทำในเรื่องซึ่งขัดกับกฎหมายที่ชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นสถานการณ์ก็จะกลับไปแบบเดิมครับไปบีบรัดไปบีบคั้นกันอยู่แบบเดิมนะฮะนี่กรณีซึ่งถ้าพวกนี้ไม่หนีแต่ถ้าพวกนี้หนีก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็นี่คือ สิ่งที่เป็นไปได้และสิ่งที่ท่านลองพิจารณาดูครับว่าด้วยเหตุผลที่ผมลำดับมานี้ทั้งในแง่ของการไม่ให้ประกันหรือการให้ประกันนั้นเนี่ยท่านคิดว่าอันไหนที่จะมีความเป็นไปได้มากกว่ากันจบกันที่ล่าสุดนะครับนะฮะมีข่าวนะครับว่านายโตโต้นะฮะอ้าวก็ต้องถือว่าได้รับอานิสงส์ไปพอสมควรเพราะว่าเพิ่งได้รับการให้ประกันตัวออกมาแต่กรณีของนายโตโต้ซึ่งต้องถือว่านายโตโต้ก็เป็นหนึ่งในกล จักรหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของไอ้พวกขบวนการม็อบนี้นะครับนะฮะได้รับการประกันแต่ต้องใส่กำไล EM ไว้ตลอดเพื่อป้องกันการ หลบหนีก็ต้องดูครับว่าทั้งเพนกวินทั้งรุ้งเนี่ยจะโดนเข้าไปแบบนี้อีกด้วยหรือไม่นะครับ สถานการณ์ผมต้องสรุปแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะพวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารบ้านเมืองอยู่ด้วยความห่วงใยหรือแม้กระทั่งคนซึ่งมีความเกี่ยวข้องนะครับเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่คดีซึ่งเป็นเอกเทศจากการเคลื่อนไหวเรื่องนี้คือการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับการเคลื่อนไหวที่ต้องการเขย่าที่ต้องการทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขุดรากถอนโคนระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น พระประมุขในประเทศนี้ดังนั้นพิจารณาเรื่องนี้ถ้าพิจารณาเฉพาะแง่มุมเพียงบางส่วนบางเสี้ยวก็ นะครับอาจจะไม่รู้สำหรับผมก็คือถือว่าอาจจะไม่ได้มีความรอบด้านและไม่มีความครบถ้วนและอาจจะทำให้การประเมินสถานการณ์นั้นเนี่ยผิดพลาดต้องดูภาพรวมและท่านถึงจะเห็นนะครับว่า สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยการได้ประกันหรือไม่ได้ประกันของแกนนำเหล่านี้นั้นเนี่ยจะมีผลอย่างไรกับสถานการณ์ภาพรวมที่เกิดขึ้นเพราะพวกนี้นะครับถึงพวกนี้หยุดคนบงการก็จะไม่หยุดและยังคงเคลื่อนไหวต่อตราบใดที่ตัวเองยังเชื่อว่าตัวเองหรือไอ้พวกขบวนการของตัวเองที่ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นยังไม่บรรลุเป้าครับขอบคุณครับ